mobilio Khonkaen สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านมีโซฟา L-Shape รุ่น คีพ มานำเสนอ ความพิเศษของโซฟาตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถปรับเป็นโซฟาเบดได้ ทางด้านข้างของตัวโซฟานะคะ มีซองสำหรับใส่เอกสารใส่นิตยสารที่ลูกค้าชื่นชอบนะคะ ในส่วนของที่พักแขนมีที่สำหรับใส่แก้วเนี่ยเวลาดูหนังฟังเพลงไม่ต้องห่วงว่าจะมีไอความเย็นหยดนะคะ ลูกค้า ส่วนโซฟาตัวนี้มีหมอนมาให้ 3 ใบ ไม่เย็บติดกับตัวโซฟานะคะ เนื้อผ้าลูกค้าสามารถเปลี่ยนสีได้ แต่ถ้าหากลูกค้าต้องการเปลี่ยนประเภทของเนื้อผ้านะคะ จะมีค่าใช้จ่ายเพียงแค่ 1,000 บาท โซฟาตัวนี้มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือมีที่เก็บของขนาดใหญ่นะคะ ทางด้านใต้โซฟา ส่วนในเรื่องของราคาอยู่ที่ 29,000 บาท แต่ตอนนี้เหลือที่ 13,900 บาท และถ้าเกิดว่าลูกค้ามาซื้อที่หน้าร้านลูกค้าจะได้รับส่วนลดเพิ่มไปอีก 500 บาทเลยค่ะลูกค้า